ดับต่อไปนี้ท่านที่เคารพครับก็จะเป็น
ครับก็จะมอบหน้าที่นะครับเป็นของคุณครูดุสิตได้
ในส่วนขององค์การ
บรรยายต่อนะครับ
บริหารส่วนตำบลงัวบา นะครับเป็นสิ่งที่พี่น้องนะครับให้การรอคอยเป็นอย่างยิ่งครับ ในส่วนนี้ครับขอเสียงปรบมือต้อนรับองค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาครับ
ครับขอบคุณหลายๆครับขอบคุณครับครับครับขอบคุณครับ
แม่ นะครับผู้บรรยายบนรถประชาสัมพันธ์คุณพี่ประยุทธ์กุริลัง นะครับก็เป็นลูกพี่แล้วว่าเป็นคุณครูที่ มีความเขาเรียกว่าเป็นเป็นบุคคลที่เป็นผู้ชนียบุคคลอีกท่านหนึ่งครับในส่วนของตำบลงัวบา พี่น้องที่เคารพครับ เราก็จะขับเคลื่อนกันไปแบบช้าๆนะครับให้พี่น้องได้ ดูกันอย่างใกล้ชิดเลย นะครับในส่วนของผู้ที่อัญเชิญ นะครับป้ายของตำบลงัวบา นะครับพี่น้องครับตอนนี้ส่งสายไฟนะครับไปที่ทุกตารางนิ้วเลยของตำบลงัวบา นะครับงัวบางัวใหญ่ ถิ่นไทยสาวงามครับ ไม่ต้องอธิบายมากมายครับคำว่าถิ่นไทยสาวงาม เรืองนามนักปราชญ์ เชื้อชาตินักสู้ ผ้าไหมเลิศหรู เฟื่องฟูศิลปะ ขอบพระคุณทั้งผู้ที่อัญเชิญป้ายครับงามๆสวยๆทั้งนั้นเลยสุดยอดมากนะครับวันนี้แม้ว่าอุณหภูมิจะลดลงตามกรมอุตุนิยมวิทยาที่บอกเอาไว้แต่ว่ากลางวันวันนี้ <laughs> รู้สึกว่าจะร้อนสักนิดหนึ่ง นะครับขอบพระคุณชาวอำเภอวาปีปทุมมหาสารคามครับที่ให้ความชื่นชอบชื่นชมในงานอันเป็นประเพณีของเราครับงานออนซอนกองยาววาปีปทุมของดีพื้นบ้านสืบสานตำนานบึงวาปีหนึ่งร้อยสี่สิบปีเสียงปรบมือดังครับ โอ้ยพี่น้องที่เคารพครับ แม่นะครับชาวตำบลงัวบาครับน้อมใจเทิดไท้องค์ ตัวนี้เป็นโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดครับสวยมากเลยครับท่านผอ.ราตรีแสนเย็นครับจากโรงเรียนชุมชนบ้านงัวบา นะครับท่านผอ.เบญจวรรณนุย นุยภูเขียวผู้จากหนองว่า สังฆวิทยาสาแก้วหนองคูนะครับในส่วนนี้พร้อมกับโคกไร่โอ้โหขอบพระคุณเลยนะครับในโอกาสนี้พี่น้องที่เคารพครับไม่ว่าจะเป็นท่านผอ.ราตรีแสนเย็นนะครับท่านผอ.เบญจวรรณนุยภูเขียว นะครับท่านบุญธรรมปัทมานะครับแล้วก็ท่านผอ.นะครับประภาพัฒน์ศรีสกุลแล้วก็ท่านผู้บริการพี่กุลปัทมาพร้อมทั้งพี่ใหญ่ของเราครับในโอกาสนี้นะครับโรงเรียนงัวบาวิทยาคมขอเสียงปรบมือครับงัวบาวิทยาคมครับท่านดอกเตอร์จำนงอาปาภัย แม่นะครับพี่น้องที่เคารพครับต่อด้วยขบวนของเธอ พี่น้องที่เคารพครับมานะครับดูที่นะครับขบวนถัดไปนะครับเป็นทรง พระเจริญครับรัชกาลที่สิบครับตอนนี้ นะครับมีน้องๆหนูๆครับสวยๆงามมากๆเลยนะครับอัญเชิญถ้วยเกียรติยศถ้วยรางวัลพร้อมกับนะครับเรียกว่าเป็น นะครับขวัญใจกองยาวแม่ นะครับชาวตำบลงัวบาครับได้รับฉายาว่าเป็นตำบลที่ นางสาวโสภาตาล่า นะครับพี่น้องคงจำได้ครับเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง ครับเดินดารองหานามครับนางสาวไทย ถ้าท่านใดเกิดไม่ทันหรือว่ามองไม่เห็นก็ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นที่ตั้ง ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง เป็นรองผ่านมาแล้วครับสามสิบสามปี สามสิบสามปีพี่น้องโดยดารองหานามครับ ขอบพระคุณครับท่าน ผู้อำนวยการดร จำนงอัปภัย ที่ให้ความอนุเคราะห์ครับ สวยงามครับ ประณีตสวยงามครับรอยยิ้ม อันแสนจะบริสุทธิ์ครับจากน้องๆนะครับในเขตขององค์การบริหารส่วนตำบลงัวบาสิบเก้าหมู่บ้านพี่น้องที่เคารพครับ บ้านงัวบาในหมู่หนึ่งหมู่สองและหมู่สาม นะครับหมู่สี่ นะครับหมู่ห้าเวียงนครหมู่หกโคกไร่นะครับหมู่เจ็ดก็ยังอยู่โคกไร่อยู่หมู่แปดหนองคู ไล่มาที่หนองว่าครับหมู่เก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสองในบ้านโนน นะครับโนนทันนะครับสิบนี่นะครับบ้านโนนหนอง นะครับมีลูกหลานครับดูเลือดเนื้อเชื้อไขครับ นี่แหละคือเทพบัวมาของจริงครับพี่น้องที่เคารพครับ แชมป์นะครับแชมป์ชนะเลิศกองยาวปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ประเภทขอ สวยงามครับ อ่อนช้อยงดงามรอยยิ้มที่เต็มด้วยความภาคภูมิใจครับของชาวคณะเทพบัวบา ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับรองชนะเลิศประเภท ก ถ้าประเภทขอในที่หนึ่ง เป็นประเภทขอครับรองชนะเลิศและล่าสุดสุดท้ายครับ ด้วยความภาคภูมิใจครับเทพบัวบาของเรา เป็นแชมป์ก็คือชนะเลิศในประเภทขอเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครับพี่น้องที่เคารพครับ เป็นนักเรียนของโรงเรียนงัวบาวิทยาคมทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือดเนื้อเชื้อไขของชาวตำบลงัวบา นะครับในวันที่เราได้ทำการแสดงที่หน้าว่าการ อำเภอวาปีปทุมครับเราจะได้ชื่นชมแบบเต็มรูปแบบ เต็มรูปแบบของกองยาวเทพบัวบา ก็ต้องกราบขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านดร จำนงทางประภัย ผู้อำนวยการโรงเรียนบัวบาวิทยาคม ท่านคุณครูเพื่อนนะครับ คุณครูธีรดา บ้านจอม นอกจากที่จะ สร้างชื่อเสียงให้กับชุมชนของแล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานบุญขึ้นบ้านใหม่ งานวัฒนธรรมประเพณีต่างๆนะครับเทพบัวบาครับพร้อมรับใช้พี่น้อง ก็ต้องกราบขอบคุณนะครับที่ให้การบริการ ในส่วนของอำเภอนะครับนี่คือความภาคภูมิใจของทุกคนนะ ตำบลบัวบาของเราก็มีวัวเป็นเอกลักษณ์ครับนี่คือ
คิดได้เหรอ
โอ้นะครับนี่สุดยอดคุณวันนี้
คิดว่าได้
ตำบลบัวบาครับ ที่น่าครับหล่นท่าน